ครับมาดูตอนช่วงขึ้นถนนนะเส้นนี้ชันนะ ชันมากเลย ก็ไม่ไม่รู้ว่าจะขึ้นไหวหรือเปล่านะ มีรถสองคันนะรถคูโบต้าแต่ไม่มีโซ่มานะทุกคนวันนี้ไม่ได้เอาโซ่มา ไม่น่าจะขึ้นนะทุกคนนะ ชันก็เส้นกลางนี่ชัดชันมากนะ นี่คันแรกที่ขึ้นนี่ก็เป็นของเสี่ยแม็กนะ ก็จะขึ้นยากหน่อยเพราะชันนะ แล้วก็คันที่สองก็เป็น ของนายยนต์นะ คันนี้เป็น แซด ที เต็มกล่องเหมือนกันนะคันนี้ โค้งไม่โค้งกระทิงนะ ซูเปอร์ เค เอส นี่นะเต็มกล่องเลย ครับเดี๋ยวมาดูคันที่สามกันต่อนะ วันนี้มาด้วยกันหกคัน คันที่สามนี่ก็เป็นยันมา ร้อยห้าสิบนะคันนี้ คันนี้สาลี่กว้างๆเลยนะเนี่ยสาลี่อ่ะ ดินใกล้เขาก็จะเวลาฟรีหน่อยก็จะออกสีฟูๆนะคนนะ คือฟรีไม่ได้ตัวฟรีนี่คืออยากจมเลย คันนี้ก็เยอะนะคนนะบนรถอ่ะคันนี้กว้าง คันนี้จะกว้างกว่าทุกคันเลยนะเนี่ยกว้าง นะเราวิ่งกว้างๆเลย นี่ก็เป็นทีมงานคุณนิรันดร์ ทีมงานนี้ก็อยู่บ้านบ่อถ้ำนะ มีทั้งหมดชุดนี้น่าจะสิบกว่าคันนะ สิบคันสิบเอ็ดคัน วันนี้คุณอยู่สองแปลงแยกกัน
โอ้ ได้น้ำอ่ะ
แล้วนี่ก็เป็น ที เอฟ ร้อยห้าสิบแต่เป็น รุ่นเก่านะทุกคนเนี่ย อันนี้หัวเขียวอันนี้ไม่ไม่เจอนานเลยนะ อันนี้เพิ่งจะเจอ เพราะเจ้าของน่าจะไปเป็นทหารนะได้ยินข่าวว่าไปทหาร ฝาหน้าเป็นฝาหน้า X โค้งยังใหม่อยู่นะทุกคนนะโค้ง ส่วนมากรถเข็นมันเพลาเป็นเป็นเพลาลอยหมดเลยนะ ดุมแทบทุกคันเลย คันนี้ก็เป็นยันมานะ อันนี้น่าจะเป็นร้อยยี่สิบ อันนี้ก็ได้นา ไม่เยอะเท่าไหร่นะคันนี้ ก็เต็มถือว่าเต็มไป ร้อยยี่สิบนะทุกคนนะ นี่อีกคันนะ
ต้นมันเลย
นี่คันนี้เป็น แซด ที ร้อยห้าห้านะ เจ้าของบอกแรงนะคันนี้ นี่นะ เครื่องเดิม
หลานพี่หรือว่าหลานไอ้ต่อ เพิ่งจะทุกคนเลย เก่งที่หมายเลยถูกทำได้ขนาดนี้
ควันไม่มีนะเครื่องมานิ่มๆลอยๆมาเลย ช่วงขึ้นช่วงขึ้นถนนก็จะสีออกชันๆนะ ชันมากเลยช่วงเนี้ย ก็ต้องอาศัยมีคนช่วยดูรถ ก็เป็นหน้าอ้อยเลยนะ แต่กันนี่นะคนดูรถจะหลายคนหน่อย เบรกเป็นเบรกน้ำมันนะคันนี้ เบรกนี่คือแน่นอนเลย นี่ก็เป็นรถขุดนะอันนี้ก็เป็น แอล สี่สิบ เดี๋ยวก็จะเอารถ เอารถไปเก็บไว้คันก่อนนะแล้วก็จะเอาอีกคันนึงคือเอาไปตัด ต้นอีกแปลงนะเพราะมีรถตัดต้นคันมีรถขุดคันนึง ครับวิดีโอชุดนี้ก็จะขอจบไว้เพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดติดตามให้ลุงน้อยชาวไร่ด้วยครับ ครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ